ครับ ว่า น้องมาเวลเขาจะแสดงกิริยาการแบบไหนบ้างนะครับ ก่อนที่จะทำงาน เราก็จะ สวมปลอกคอนะครับ เพื่อให้รู้ว่าสุนัขเนี่ยเริ่มทำงานนะครับ อันนี้นั่งคอยนะครับ สั่งมาให้อยู่ด้านข้าง เราจะฝึกท่าทางแบบนี้ ประมาณ 3-4 เดือนนะครับ เพื่อว่าให้เขาเชื่อฟังคำสั่งนะครับ เราจะหมุนไปไหนอะไรเขาก็จะอยู่ข้างซ้ายเราตลอด สั่งหมอบนะครับ สั่งคอย ผู้บังคับสุนัขก็จะ ออกไปประมาณกี่ก้าว ครับ อันนี้สั่งหมอบนะครับ ลอดขานะครับ ลอดขา อันนี้พื้นลื่นไปหน่อยนะครับ น้องมาเวลก็มีความสามารถอีกอย่างก็คือดมหาสารวัตถุระเบิดนะครับ อันนี้ถอยหลังนะครับ
โอ้ย
สั่งหมอบเดินนะครับ คืออันนี้เราจะทดลองจิตใจของสุนัข ทดลองสมาธินะครับ เมื่อผบส.เนี่ยผู้บังคับสุนัขไม่สั่ง เขาก็จะไม่สามารถจะไปเอาของเล่นชิ้นนี้ได้ครับ คือเขาอยากไปนะครับ แต่ต้องได้คำสั่งรับคำสั่งก่อนนะครับ ครับ อยากแล้วอยากจะเล่นแล้ว
ให้หนูเถอะ
ผู้บังคับสุนัขก็ ยังไม่สั่งนะครับ
โอ้ย
เดี๋ยวจะเริ่มโมโห เดี๋ยว
ให้หนูเถอะ เฮ้ย มาเวลใจจะขาดแล้วอะ มาเวลบอกให้หนูเถอะ โอ้
ยังครับยังครับ
ย
รอก่อนนะครับ ยังไม่สั่ง สั่งหมอบไว้ เริ่มโมโหแล้วนะครับ เมื่อไรจะให้สักทีนะครับ โอเคแล้วครับ คือนี่คือรางวัลของเขาครับสำหรับการฝึกเนี่ย ในชีวิตเขาจะได้รางวัลแค่นี้ครับ ทั้งชีวิตที่เขาทำงานก็คือรางวัลได้เป็นของเล่นแค่นี้นะครับ ครับ น้องมาเวลนะครับ